สวัสดีครับ เจอกับช่อง ชาติธนวิทย์ออนไลน์ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต คร่าวๆนะครับ แล้วก็ความเคลื่อนไหวนะครับ เรียกว่าของน้องกีตาร์นะครับ แชมป์ดวลเพลงชิงทุนนะครับ เป็นแชมป์สมัยที่ 9 แล้วครับ เข้าสมัยที่ 10 นะครับ ผมฟังมาตั้งแต่เข้ามา เขาเรียกว่าชิงแชมป์เนาะ ชิงแชมป์สาวสารคามน้องกีตาร์แล้วผมก็ไปย้อนหลังดูจากที่น้องไปร้องเพลงที่หนองคายเนาะหนองคายนะครับ เสียงเนี่ยเหมือนกับพี่ต่ายอรทัยมากเลยครับ เสียงเพราะนะครับ ร้องก็เสียง power มีพลังนะครับ ตอนนี้ก็แชมป์9สมัยแล้ว ครับบอกได้เลยว่าเป็นอีกคลื่นลูกใหม่นะครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งนะครับ บอกได้เลยว่า บริษัทแกรมมี่โกลด์ จ้องมองและเฝ้ามองแน่นอนครับ โดยเฉพาะ คุณครูสลานะสลาคุณวุฒินะครับ ครับคือร้องอ่ะทั้ง inner นะครับ ลูกคอนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับมาพร้อมนะครับ เสียงเพราะเสียงเหมือนกับพี่ต่ายอรทัยมากเลยนะครับ ร้องเพลง ฟังแล้วแบบหลับตาฟังแล้วพบว่าโอ้โหเสียงนี่ ใกล้เคียงเลยครับ ใกล้เคียงเหมือนกับพี่ต่ายอรทัยเลยนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ รอสมัยที่ 10นะครับจะเป็นทำไม จะเฝ้าดูน้องว่าน้องกีตาร์เนี่ย จะ รักษาแชมป์ได้กี่สมัยนะครับ นี่ก็มาอัปเดตนะครับ รายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ บอกได้เลยว่าอีกดาวดวงใหม่รองจากน้องแอมเนาะก็จะเป็นน้องกีตาร์นะครับ ที่ หลายๆช่องนะครับทำข่าวนะครับทำข่าวแล้วก็นำคลิปของน้องนะครับ ไปลงในช่องต่างๆนะครับโซเชียลนะว่าจะเป็น Facebook YouTube นะหรือช่องน้องเองนะครับของน้องกีตาร์นะครับ หน้าตาก็ น่ารักนะครับ สวยนะครับ เป็นผู้หญิงแบบ แนวผู้ชายหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเรามีความ กรุ้มกริ่มมีความ สวยครับในลักษณะบุคลิกลักษณะของตัวผู้หญิงนะครับอยู่นะครับน้องคนน่ารักเป็นคนสวยนะครับถ้าแต่งผู้หญิงคือสวยน่ารักนะครับยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องกีตาร์ดวลเพลงชิงทุนด้วยนะครับ ว่าจะรักษาแชมป์ได้กี่สมัยนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งทรัพยากรนะครับ ที่มีคุณค่านะครับ ที่มีคุณค่าหมายถึงว่าสุนทรีทางหูฟังนะครับ ทางการฟังนะครับ คือเสียงนะครับ เสียงเพราะนะครับ เสียงเพราะร้องไม่แบบไม่ได้ตะคอกไม่ได้อึดอัดอะไรร้องแบบปล่อยธรรมชาตินิ่งมากนะครับ นิ่งมากเลยครับ ก็จะมีบ้างนะครับ ที่คุณครูสลาให้คำแนะนำเช่น คำจบนะครับของห้องห้องหนึ่งของเขาเรียกว่าการร้องนะท่อน A ท่อน B เนี่ยท่อนสุดท้ายน้องอาจจะรวบคำจบเร็วไปแต่คุณสลาก็บอกว่านะก็พยายามที่ ร้องให้มันถูกนะครับ ร้องให้มันเป๊ะนะครับกับคีย์นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากคุณครูสลานะส่วนพี่ๆนะครับพี่ๆนี่เขาชอบมากเลยแก ก็คือร้องฟังแล้วแบบหลับตาฟังนะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า ความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้แบบมีอะไรมากมายนะครับยังไงก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ติดตามน้องกีตาร์ช่วยกันดันนะครับผลักดันครับ เราจะมีศิลปินดาวดวงใหม่นะครับ ที่มาประดับ วงการนะครับ วงการเพลงลูกทุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวลูกทุ่งหรือแนวลูกทุ่ง อีสานแนวอินดี้อะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ฝาก FC ครับ โดยเฉพาะช่อง CT Thailand หรือ ช่องชาติธนิตออนไลน์ก็ อัปเดตข่าวคราวน้องอยู่เป็นประจำนะครับ เป็นประจำครับ โดยเฉพาะในช่องของ TikTok ชาติไทยแลนด์นะครับ เข้าไปติดตามได้นะครับ ชาติไทยแลนด์ chart_thailand ชาติไทยแลนด์ก็จะทำคลิป cover นะครับของน้องนะ ตั้งแต่เข้ามา เขาเรียกว่าท้าดวลนะผู้แชมป์นะครับ จนได้แชมป์สมัยที่ 1 สมัยที่ 2 สมัยที่ 3 สมัยที่ 4 จนถึงสมัยที่ 9 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นสมัยที่ 10 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเงินสะสมเงิน 100,000 กว่าๆแล้วนะครับ 130,000 ถึง 150,000 บาทแล้วนะครับ อันนี้ก็ ฝากติดตามช่องชาติธนวิทย์ออนไลน์ แล้วก็ช่องCT Thailand ที่ช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok ชาติ Thailand นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ เจ้าของช่องนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดตมาเล่าเรื่องของนักร้องประดับวงการใหม่ๆ ให้เราฟัง ผมทำคลิปตั้งแต่น้องแอมนะครับ น้องแอมนะครับ ตั้งแต่เพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ตั้งแต่น้องแอมมาประกวดวันแรกนะครับ จนวันนี้เป็นนักร้องค่ายแกรมมี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้องกีตาร์อีกคนหนึ่งที่ผม ดูจากคอมเมนต์ดูจากยอดวิวดูแล้วนะครับ ว่าอีกคนหนึ่งที่ มีพรสวรรค์ มีประสบการณ์นะครับ จะผลักดันให้ตัวเองก้าวไปสู่ศิลปินอาชีพในอนาคตอันใกล้นี้ นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องชาติธนวิทย์ออนไลน์ ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube CT Thailand แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ ชาติ_Thailand ขอบคุณครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ